ค่ะ
โอ้ อันนี้ lemon lime reverse เศรษฐีพันล้าน พี่คะบุษราคำเท่าไหร่คะต้นนี้ อันนี้เท่าไหร่คะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย ก็ให้ดูภาพรวมนะคะ สวยๆ ต้นไม้สวยๆ แล้วก็คนสวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาไกลถึงจังหวัดพัทยาค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นตลาดประกวดไม้ด่างนะคะ ที่พัทยานะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็คลิปนี้ต้องขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้ เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้สวยๆกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้มีโคโรเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ แอนนี่ค่ะ
ขอน้องแอนนี่นะคะ แนะนำหน่อยได้ไหมคะ มีโคโรอะไรยังไงเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้มี Tropical Storm ค่ะ Colocasia อันนี้ไซส์ตั้งแม่
Tropical นะคะ อันนี้คือ
Tropical แล้วก็มี Black Sapphire
อะโลคาเซีย อันนี้ Black Sapphire นะคะ อันนี้ 29,000 อันนี้
มีลูกติด
18,000 นะคะโอ้
ใช่ Lemon Lime Reverse ค่ะ
อันนี้ lemon lime reverse
ใช่
3,800 บาทนะคะโหแจ่มเลย
มี Ripper Black Ripper
Ripper Black Ripper เท่าไหร่คะ
อันนี้ 3,500ค่ะ
อันนี้ 3,500 บาทนะคะ ได้หลายใบมาก 1 2 3 4 5 6
มี Hawaiian Punch
เยอะมาก อ๋อ Hawaiian Punch เท่าไหร่คะ
อันนี้ 3,400
3,400 บาทนะคะ โอ้ตรงนี้ก็เยอะมากๆเลยเหมือนกัน
อันนี้เป็น Red Eye Gecko ค่ะ
Red Eye Gecko เท่าไหร่คะ
อันนี้2,800ค่ะ
2,800 บาทนะคะ โอ้
Colocasia
อันนี้โคโลคาเซีย แล้วพอมาด้านนี้จะเป็น
จะเป็นพวกอะโลค่ะ
อันนี้หูช้าง
อันนี้หูช้าง หูช้างด่างเหลืองมีลูก
ด่างเหลืองมีลูกแล้วด้วย นี่มีหน่อด้วยเท่าไหร่คะอย่างนี้
มีหน่อ อันนี้ 111,000ค่ะ
111,000 บาทนะคะ
ตั้งไว้ต่อรองได้
ราคาต่อรองได้นะคะ ใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่ว่ามีลูกแล้วมีหน่อ มีตาหน่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ลูกมีตาหน่ออีกสอง มีโชคเก้าชั้น
ตอนนี้จะเป็นโชคเก้าชั้น 1,000 บาทนะคะลายแบบจัดมาก
อันนี้ลายหินอ่อน
ลายหินอ่อนเลย
กวักพระพรหมด่าง
กวักพระพรหมด่าง เท่าไหร่คะ
อันนี้ 9,000ค่ะ
9,000 เนาะ
ไซส์เล็ก
9,000 แล้วเบอร์มาร์กอะคะ
เบอร์เบิลมาร์คต้นนี้อยู่ที่ อันนี้
4,500 บาทนะคะ ถ้าเป็นเงินไหลมาต้นนี้ก็750 บาทนะคะ
4,700
อันนี้โชคเก้าชั้น
ใช่ค่ะโชคเก้าชั้นด่างชมพู
เหมือนกัน ด่างชมพูนะคะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
2,500
2,500 บาท อันนี้ silver
Silver 650
650 บาท อันนี้ต้นใหญ่หน่อย
อันนี้ 5,500เขาติดด่างค่ะ
5,500 ติดด่างนะคะ มีติดด่างนะคะ
มีด่างอยู่2ใบ
โอ
แต่ด่างน้อยแต่ด่าง
้ ด่างน้อยแต่ด่างนะ
<laughs>
โอเคบอนสีอะไรก็มีก็คือของร้านนี้เหมือนกัน มีบอนสีตัวที่หายากที่สุด
ตัวหายากหน่อย
อุ้ยอันนี้สวยมาก เศรษฐีพันล้าน เท่าไหร่คะต้นนี้
15,000ค่ะ
15,000
พันล้าน15,000
15,000
ลายเม็ดกำลัง
นพเก้าอันนี้ก็หายาก
ใช่
ใช่ปะอันนี้
เท่ากันค่ะ
เท่ากัน
ใช่แต่ตัวนี้จะ17,000
อันนี้ 17,000 นะคะ
ตอนนี้ฟอร์มกำลังโตแล้ว
ก็คือสีเขาแบบออกมาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ยม่วงมงคลก็น่ารักนะ
ใช่ ใช่
2,200 บาท
มงคล
เหลืองบุษราคำ250 บาทนะคะ ตัวไหนหายากตัวไหนหายากสุด
ตัวไหนหายากอีกก็จะมี ตัวองคุลิมา
อันนี้พระนคร น่ารักเชียว
นคร
อันนี้องคุลีมานใช่ไหมที่หายาก
องคุลิมานใช่
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 9,500
9,500 บาท
เขามีหัวใหญ่ๆมีเขี้ยว
อ๋อหัวใหญ่เบิ้มเนาะ แล้วก็มีต้นใหญ่ๆเลย
พญาสุรเสนอันนี้ภูฉลุด่าง
ภูอินโดนี้ 3,500 บาทเอง
ใช่ค่ะ
ภูอินโดด่างนะคะ
ใช่ด่างลาย
อ๋อ แล้วก็อันนี้บอนกระดาษด่าง
บอนกระดาษ 5,200
5,200 ประกายดาว
ลายดาว20,000 20,000ถ้วน
20,000ถ้วนนะคะ ต้นนี้นะคะ 20,000ถ้วน หูสวยมากๆนะคะฝากร้านนิดนึง ก็จะมีประมาณนี้เนาะของที่ร้านนี้นะคะ เปิดขายทุกวัน
เปิดขายทุกอาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
น้องแอนเปิดขายทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะน้องแอน
095
095
816
816
1695
1695 นะคะ โอเค ฝากร้านน้องแอนด้วยนะคะ
เพจ จะเป็นสวนกอดการ์เด้น
สวนกอดการ์เด้นนะคะ หาน้องแอนได้ที่เพจ หรือว่าถ้าหาเพจไม่เจอ โทรไปติดต่อตามเบอร์ที่แจ้งเมื่อกี้ได้เลยค่ะ
ได้
โอเค ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตถามนะคะ โอ้ประกายดาวสวยมากเลย ต้นนี้เห็นราคาแล้ว 72,000 บาทนะคะ ต้นนี้ อุ้ยต้นเล็กก็มีนะคะ โอกินาวาต้นนี้ 150,000นะคะ แล้วก็เงินไหลมานี้จะมีราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ นี่โอกิต้นเล็ก 35,000นะคะ โอ้สำหรับร้านนี้นะคะ หูช้างอยู่ที่ 47,000นะคะ ต้นนี้คือต้นใหญ่มากๆนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะหูต้นละ 60 บาทนะคะ นางไหม นี่จอมทัพอยู่ที่ 500 บาทค่ะ สวยมาก อันนี้ 250,000นะคะ เยอะมากเลย สวยด้วยนะคะ ในบอลก็มีเต็มเลย พี่คะบุษราคำเท่าไหร่คะต้นนี้ เท่าไหร่นะ 180,000นะคะ ต้นนี้คือสวยมากๆนะคะ ปกติมาตลาดจะหาบุษราคำดูยากมากๆนะคะ แต่ว่า
ใช่
ที่นี่มาแบบเยอะมากนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะประกายดาว อันนี้มีหลายต้นมาก ใช่ไหม อ๋อ 25,000 ต้นนี้ราคา 25,000 นะคะ อันนี้ บอนกระดาษนะคะ อันนี้ราคา 12,000 นะคะ อันนี้ราคา 8,000 พี่เขาบอกฉันอุตส่าห์ติดราคาไว้นะเธอยังมาถามฉันอีก <laughs> โอเค ฝากร้านนิดนึงได้ไหมคะเผื่อมีคนสนใจบุษราคำต้นนี้เบอร์อะไรคะเบอร์ติดต่อ
ป้าไม่อยู่ป้าเดินไปซื้อ
ป้าไม่อยู่ด้วย งั้นละไว้ก่อนนะ ร้านนี้ไงนี่ไงเบอร์ ใช่ไหมคะ ป้านันปะ <laughs> อันนี้นะถ้าใครสนใจบุษราคำต้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือร้านนี้เลยนะคะป้านันนะคะ 0820399234 นะคะ คุณลุงมาช่วยดูให้ระหว่างป้าไปช้อปปิ้ง นี่มี Dragon Scale มี Black Velvet ด้วยนะคะ โอเคก้านส้มอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้ 4,000 ต้นใหญ่มาก โอเค ขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะคือร้าน 353 แพลนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่เอาโบอยู่ข้างหน้านะคะ สวยเลย ต้นนี้ขายไหมคะเนี่ย ขายเหมือนกันต้นนี้เท่าไหร่คะ 120,000นะคะ คือต้นใหญ่มากนะคะ มีหลายใบหลายข้อไปต่อยอดได้เลย นะคะมาอันนี้คือสวยมาก อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ก็120,000
อันนี้ก็120,000เหมือนกันนะคะ คือสวยมากๆเลย แล้วก็มีหูช้างนะคะ อุ้ยไฟเด็ก ไฟเด็กเท่าไหร่คะต้นนี้
50,000
90,000นะคะ
50,000
เอา50,000 50,000 อันนี้50,000นะคะ เป็นหมอนหมอนน่ารักน่ารักนะคะ โอ้แล้วก็จะมีด่างมิ้น
ใช่
มอนสเตล่าด่างมิ้นนี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณวงฮิวเมอร์ด้วย
2 ล้าน
อันนี้ 2,500,000 อุ้ยแอบจับใบไปนิดนึง <laughs> อันนี้
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะกับฮิวเมอร์ในช่วงสักเที่ยงนิดๆนะคะ
ลดได้
2,500,000นะ
ใครที่บอ
เยอะ
คะ
กว่า
ค่ะต้น
ฟังสบายมากเพลินมาก
จะเอามาปล่อย
อ๋อเอามาปล่อยก็คือลดได้อยู่เนาะ
หรือว่าอยากจะซื้ออาหารต่างๆนะคะ
ได้อยู่
แล้วอย่างเงี้ยคะ
ก็สามารถมานั่งหน้าเวทีได้เพราะว่าอะไร
อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000นะ
หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม live talk กับ
30,000 30,000 คือลายสวยมากเลยนะคะ
ใบใหญ่
คุณเนวันเดอร์ลัสด้วยแล้วก็จะมีทางด้านของ
รวย
นี่30,000 นะคะ
เกม จะมีการประมูลนะคะ
สวยมาก
ใครยังไม่ได้ลงชื่อการประมูลนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้เลยที่จุดประชาสัมพันธ์ของ
นี่ หูช้างด่างเหลืองนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 85,000
เรา จะอยู่บริเวณทางเข้าตลาดด้านหน้านะคะ
อันนี้ 85,000 นะคะ
ก็
โอกินาว่าก็มี
ลงทะเบียนทั้งเวิร์กช็อปโค้ชเดย์เอ่ยหรือว่า
อันนี้ช้างขาวค่ะ
อ๋อช้างขาวเหรอตายแล้ว
ลงทะเบียนนะคะในส่วนของ
ใช่
มองผิด
การประมูลไม้
ค่ะ
อันนี้หูช้างขาวเท่าไหร่คะ
ด่างก็ รีบไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ
150,000ค่ะ
150,000
ใช่ค่ะโห
แต่ว่าในช่วงนี้แหมพูดถึงเรื่องของอาหารเนาะบางคนบอก
อันนี้ก็สวยสวยมากเลย เท่าไหร่คะ
50,000
เริ่มจะเที่ยงแล้วเริ่มหิวแล้วแต่ก็
50,000นะคะ ก็คือชมพูมากแล้วก็
60,000 ค่ะ
ไม่รู้จะหิวกาแฟหรือจะหิวอาหารดี
อ๋อ 60,000 60,000 มีลูกด้วยนะคะอันนี้
เพราะฉะนั้นนะคะมาในงานไม้ด่างกลางเมืองในครั้งนี้เนี่ยต้องบอ
ถ้ามีคนสนใจติดต่อได้ที่
353 แพนค่ะ
กว่านี่เลยเรามี
353 แผนใน IG หรือ
เรียกว่า
ใช่ค่ะ
ทีมเก่าๆ
Facebook
เหมือนแบบนี้เลยค่ะ
นะคะ นำทีมโดยน้องอะไรครับ
โอเค
ชื่อตามนี้เลยค่ะ
ติดต่อ 353 แพนนะคะทาง IG แล้วก็
ต้องมีหนุ่มๆน้อยๆนะคะ ใครที่ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วก็อยากจะ
Facebook นะคะเบอร์ติดต่อมีไหมคะ
083
หาของอร่อยทาน
083ค่ะ
บอกเลยว่าร้านเนี่ยมีตั้งแต่ด้านหน้านะ
083 649 ค่ะ
649
คะ ตรงเดินปากทางเข้าตลาด
3964 ค่ะ
3964 นะคะ
มา
โอเคขอบคุณนะคะ
ก็จะมีอย่างอาหารอย่างจำนิดนึงนะคะ
อันนี้นะคะก็คือร้านโค้ดเดย์นะคะ
นี่เลย คุณพี่ด้านนี้กำลังจะชิมกาแฟใช่ไหมีคะ
อันนี้จะม
เป็นเมนูอะไรคะ
นี่
เมนูพี่
หูฉลุด่างนะคะต้นละ 10,000นะ
ไม่รู้เหมือนกันขี้เมา
อันนี้ 39,000 คือมีหลายๆใบนะคะอันนี้
เจ้าของร้านบอกว่าเมนู signature ค่ะ
10,000 บาทเหมือนกันนะคะ
ได้ยินคำว่า signature ไม่ได้ นะคะเราจะต้องลอง
อันนี้ 15,000คือสวยมาก อันนี้กวักดำด่างนะ 39,000 นะคะ
ตอนนี้นะคะเรียกว่าโต๊ะ VIP แถวหน้า 5,000 เต็มแล้ว
โอ้ อันนี้ 150,000 สวยมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าโต๊ะอื่นๆนะคะยังมีอยู่ มีเมนูนะคะอย่างทางด้านของกาแฟโอ้โหกาแฟร้านดังมาเยอะมากนะวันนี้ทางด้านหน้าเวทีก่อนเลย Coffee Club House พี่เมย์
โอ้โห
หรือว่าฉายาของเขาคือพี่เมย์วันเดอร์ลัสนี่ใครที่เคยไปคาเฟ่ของพี่เมย์มาแบบ
สวยมาก
เก๋มากอ่ะขออนุญาตนะคะไม่ได้เป็นการฉกชิงอะไรนะคะเพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงินคุณพี่มีอะไรยาวกว่านี้คะหยิบมาอีพรินัมพีนาคัม yellow เอาฟรีไปเลย
อันนี้นะคะ Yellow Flame นะคะ 3,500 บาทนะคะ Pink Princess 3,500 บาทนะคะ
นับหนึ่งพี่ถ้าไม่เดินมาตอนนี้จะอดนะคะรีบเลยค่ะ
อันนี้มีราคาหมดแล้วนะ ต้นนี้โมจิโต้ 12,000 บาทนะคะ
ยาวกว่าหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเราต้องให้วัดก่อนยาวเราต้องโชว์ได้ด้วยนะคะหยิบมาโชว์ได้ด้วยนะขออนุญาตบนเวทีเลยค่ะเอาวัดเลยป้าเอา
นี่อันนี้ 42,000นะคะ
โอ้โห เกรงใจจังเลยท่านนั้น
อันนี้ 25,000นะคะโอกิอันนี้ 16,000 นะคะแล้วก็อันนี้
เดี๋ยวหนูช่วยไหมคะทีมงานขาช่วยนิดนึงค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะอยากร่วมสนุกคุณพี่ขาหยบมาใกล้ๆหนูนิดนึงค่ะไม่ต้องเกรงใจวันนี้เรียกหนูว่าพอลล่าก็ได้ถ้าจำชื่อไม่ได้
22,000 สวยมากเลย อันนี้ 80K นะคะ ติดต่อใน
สวัสดีค่ะโอ้โหย
IG ได้เลยใช่ไหมคะ IG ติดต่อร้านนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะคุณพ่อเล่นไม้ด่างอยู่แล้วเหรอ
โอเค
คุณพ่อเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
โอเค
พ่อบอกตอนแรกก็ไม่เล่นพอสองวิหันมาครับ
ติดต่อที่ Facebook แล้วก็ IG อันนี้ได้เลยนะคะสำหรับร้านนี้
ต้องเล่นแล้วแหละ
นี่เป็นร้าน Lady Garden นะคะ
เขาบอกให้ว่าพี่บอกสวยมาก
อันนี้ขายใน IG แล้วก็ Facebook ใช่ไหมคะโอ้มีต้นอะไรแนะนำบ้างคะ
แล้วตอนที่เขาบอกกับตอนนี้อะไร คิดว่าไหนกันคะ
ที่เห็นอันนี้คือสวยแปลกๆแตกต่าง
แจกเลยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
คะน้าเม็กซิโกนะคะ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ป้าจ๋าได้ไปเลยมีมูลค่า 1,000 บาทขอบคุณส่วนน้องนิวด้วยนะคะ
4,500 บาทนะคะ แล้วก็มีต้นไหนอีกคะ
ก็จะเป็น Midnight ค่ะ
อ๋อ Midnight เป็นโคโลเนาะ
ใช่ค่ะโคโลจะเป็นสองต้นนี้ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่เอ่ย โอ้กำลังมานี่ Midnight ใช่ไหม
กำลังมาเลยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้จะ80,000ค่ะ
อันนี้ 80,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ 80,000นะคะ โอ
จะมีสองต้นค่ะ
้ มีสองต้น อันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ด้วยค่ะ จะเป็นคนละทรงเฉยๆค่ะ
อ๋อ คนละทรง
แต่ราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้แล้วก็มีก้ามกุ้งอะไรด้วยนะเห็น
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ก้ามกุ้งอย่างนี้เท่าไหร่คะ
พ่อได้ไปแล้วไม่ธรรมดานะ 1,000 บาทจากสวนน้องนิวแต่ตอนนี้ค่ะทุกท่านใครอยากได้
อันนี้จะอยู่ที่ 15,000 15,000 บาทค่ะ
15,000 บาทนะคะอันนี้
ไม้ด่างมูลค่า 4,000 ไม้ด่างมูลค่า 4,000
ก็มีประกายดาวด้วย
เดี๋ยวเราจะแจกกันหลังจากจบ
เห็นประกายดาว
live talk ของคุณเมย์วันเดอร์รัสเพราะฉะนั้น
ค่ะ ชมพูแจ่มๆเลยค่ะ
โอ้อย่างนี้เท่าไหร่คะ
พี่ถ้าเป็นหนูนะเอางี้
อันนี้อยู่ที่ 25,000 ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแจก 4,000 นั่งเลยค่ะหน้าเวทีนั่งได้เลยนะคะตอนนี้ใคร
25,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเงินไหลมาด่างขาวที่เป็นต้นใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
มี
จะเป็นต้นใหญ่เลยค่ะ
ขน ม
เท่าไหร่คะอย่างนี้
อาหารถ้ายังไม่มีแล้วรู้สึกแบบมันขาดอ่ะมันหิวอ่ะเดินไปด้านหน้าได้เลยตรงทางเข้านะคะเราจะมีร้านอาหารเนาะร้านเบเกอรี่แล้วก็ร้านกาแฟเครื่องดื่มเยอะมาก
3,000 นะคะเสาหลักขึ้นแล้วนะคะเรียบร้อย ถ้าสนใจก็คือติดต่อที่เพจ Facebook นี้เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะมีที่นั่งตรงไหนนั่งได้เลยเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะติดขา
โอเคขอบคุณนะคะ อันนี้นะคะร้านนี้
น้องสาวหรือลูกคะ เอ้ยจริงวะเนี่ย
12,000นะคะ อันนี้ 12,000หมดเลยนะคะ
ว่าแซ่บเวอร์ แม่สาวอยู่เลยอ่ะเออดีเดี๋ยวหนูไปนั่งด้วยได้ไหมคะอ๋อแม่บอกว่าไม่เป็นไร
โมจิโต้นี้ 6,500 บาทนะคะ อันนี้ 1,800นะคะ
อ่ะช่วงนี้นะคะเรียก พร้อมแล้วนะคะพี่เมย์ที่จะมาพูดคุยกันเนาะในช่วงของ Live Talk นะคะเรียกว่าหลายคนบอกรู้
โอ้อันนี้ก็สวย ร้านนี้ก็สวยนะคะเยอะแยะมีแดงอินโดด้วย
คอไม้ด่างคอกาแฟ
นะคะ
มาในงานไม้ด่างกลางเมืองนะคะเรียกว่าเรามีการ
Milky Way อย่างนี้เท่าไหร่คะ
Milky Way เหรอครับ
พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ เรื่องราวของสิ่งดีๆแบบ
34,000 ครับ
34,000 นะคะมีร้านไหนตัว
นี้ และตอนนี้นะคะเราจะมาเจอกับโอ้โหเรียกว่าเป็น
ร้านนี้ตัวไหนเด็ดสุดคะ
บาริสต้าคิงคอป้า
นี่ครับ
อันนี้คือ
นะคะสำหรับท่านนี้
โปโตล่าครับ
โปโตล่าเท่าไหร่คะ
ขอเสียงให้กับพี่เมย์วันนรัตน์แบงคอกค่ะ
350,000ครับ
350,000โอ้ แล้วอย่างเงี้ยคะมอนเหลือง
เย้เย้เย้
อันนี้ออเรียครับต้นละ 19,000ครับ
เฟี้ยวมากๆเฟี้ยวมาก
19,000
ออเรียสามสีครับ
ๆสวัสดีพี่เมย์นะคะ
สามสีด้วยนะคะอันนี้ 19,000นะคะ
อุปกรณ์แน่นมากเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในช่วงนี้นะคะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย โอเค ถ้าสนใจก็ติดต่อใน Facebook
ใครยังไม่ได้มีที่นั่งนั่งได้เลยนะคะเดี๋ยวแจก
ร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
ชื่อในเฟซบุ๊ก
ไม้ด่างนะคะ 4,000นะหลังจบคุณเมย์
ชื่อใน Facebook เป็น
เป็นวรวัฒน์แหวนประดับครับ
พูดจริงไม่โกหกเดี๋ยวแจกกันหลังจาก
วรวัฒน์
ครับ
นี้เลย
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นไม่นั่งตอนนี้บอกเลยว่าพลาด
เบอร์ติดต่อก็ได้ค่ะ
099 ครับ
099
264 ครับ
นี่
264
ต้องให้เวลานิดนึงเพราะว่าพี่เมย์เนี่ย
8058 ครับ
8058 นะคะ โอ
ครับ
เรียกว่าสละคิวทั้ง
เคขอบคุณค่ะ เจ๊ปากแดงเจนกจอมเทียน พารีวิวร้านหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
มีอะไรมั่งคะ
โอ้ก็เรียกว่าไปมาก็คือถ่ายรูป
โอ้บุษราคำต้นนั้นเท่าไหร่คะ
ต้นนี้จะ 130,000 จ้ะ
ชิลๆกับกาแฟใครที่ชอบหรือว่าอยากจะไปทานอาหารก็มีเหมือนกัน
ต้นนี้ 130,000 นะคะอุ้ยนี่สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นบอนสีจ้ะ
ค่ะ
บอนสีอะไรคะ
อย่างเมนู signature ถ้าไปที่ร้านพี่เมย์
อันนี้ชื่อ จอมเทียนจ้ะ
จอมเทียน
ต้องทานเลยอ่ะ
เท่าไหร่คะราคานี้
100,000จ้ะ
อันนี้100,000 บาท แล้วต้นนั้นน่ะ
ตอนนั้น
ต้นนี้ก็สวยมาก
จะ65,000อันนั้นจะจ้ะ
65,000
อ๋อค่ะ
ชื่อ ลืมชื่อแล้ว
ลืมชื่อ ลืมชื่อ ใช่ไหม
ปฐมมงคลปฐม
ค่ะแต่พี่เมย์ก็จะอยู่ที่ร้าน
อะไรนะ ต้นอะไรนะพี่
ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
มงคลปฐม
ใหญ่
อ๋อ65,000 บาทนะคะ แล้วก็มีหูช้างด่างเหลืองเต็มเลย อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
หาประสบการณ์
ตอนนี้จะ40,000 จ้ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเคยสัมภาษณ์คนที่
40,000 บาทนะคะโอ้ฟาโลเต็มเลยค่ะฟาโลเท่า
เนี่ยเหมือนพี่เมย์คืออยู่ในวงการ
ฟาโล
ไหร่คะเนี่ย
กาแฟแล้วชอบมากๆอ่ะบาง
12,000 จ้ะ
12,000
คนคือไปต่างประเทศหรือไปแบบ
แล้วก็มีไซส์ใหญ่จะ 15,000
ไซส์ใหญ่ 15,000 อันนี้คือที่หน้ากากขึ้นแล้วนะ
ที่ต่างๆเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรหา inspiration
ใช่ค่ะ
อันนี้ 15,000เหรอ
เหรอคะ ใช่ไหม
โอ้หน้ากากขึ้นแล้วด้วย เบอร์มาร์กอะคะ
ประมาณก็
ค่ะ
อ๋อ 2,000 2,000อันนี้2,000นี่มีคอนเฟกติเท่าไหร่
2,000จ้ะ
อ่า
คะ
แฟติกจะเดี๋ยวนะ2,500จ้ะ
2,500 บาท อันนี้ก็สวยอ่ะ อันนี้คือ
ค่ะ เรียกว่าไปเป็นตัวเอง
ชื่อมันจะยาวๆหน่อยเนาะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ เอาราคาอะไรก็ได้
อันนี้จะราคา5,000จ้ะ
อันนี้ราคา5,000 บาทนะคะอันนี้นะคะ
พอดีพี่ผู้ชายเขาไม่
อ๋อ พี่ผู้ชายไม่อยู่ อันนี้ก็สวยภูบราซิลใหญ่มากเลย
จ้ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้จะ5,000เหมือนกันจ้ะ
อันนี้5,000 บาทนะคะโอ้แล้วพุ่มๆแบบเนี้ย
อ๋อ โห
อันนี้ 25,000จ้ะ
ไม่เคยพูดถึงอาชีพนี้เลยทำร้านกาแฟให้คน
2,500
25,000
อื่น
ตกกระจาย
ใครสนใจมาคุยกับพี่เมย์
ยกกลับบ้านเลย
เดี๋ยวพี่เมย์ไปทำให้
25,000นะคะ ต้นนี้นะคะโอ้สวยมาก
นี่ไงร้านตัวเองไม่อยู่อยู่ร้าน
แล้วแดงอินโดอะคะ
แดงอินโดนี้จะ
แล้วพี่เมย์มีจุดเริ่มต้นอะไรอ่ะที่
650,000
อันนี้ 650,000
ทำให้วันนี้เราชอบกาแฟอ่ะ
อันนี้เป็นลายพายุ
รายพายุด้วยนะคะอันนี้650,000นะคะ
ไม่กินเหรอคะ
ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์
อ่า
081จ้า2 จ้า299
081 299
5251จ้ะ
5251 นะคะโอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้าจ้า
จักรด้วยนะคะ อยู่โครงการไหน
อยู่
อ่ะ
โครงการ4ค่ะ
มีร้านจตุจักรด้วย
จตุจักร
มีเสียงมาแว่วมาจากทางนี้
ใช่ <laughs> โครงการ4ค่ะ
โครงการ4นะคะ
จ้าแต่พี่จะขายทุกวันอังคารจ้ะ
ขายทุกวันอังคารเท่านั้นพอขายอังคารเสร็จกลับบ้านเลย
ใช่ค่ะ กลับบ้านเลยค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ นี้ไม้ด่างพัทยานะคะ เป็นชื่อเพจ Facebook เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นชื่อกลุ่ม Facebook นะค
อ่าอ่า
อ๋อเป็นชื่อกลุ่ม
ะ
Facebook เลย
ค่ะแล้วมันติดใจหรือว่ามัน
มีอะไรแนะนำมั่งคะ
ก็เป็นแอดมินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในไม้ด่างพัทยานะคะ ก็มีแอดมินนิวนะคะ
อื
แล้วก็แอดมินจิ๊บ
ม
แอดมินจูน แล้วก็แอดมิน้ส้มค่ะ
โอ สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่
อันนี้คนไม่น่าจะดูไม้แล้วน่าจะดูคนนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้มีอะไรมั่งคะเนี่ย
ร้านนี้ก็
โอ้โห
อ่า
ค่ะ
มีอากุ้งด่าง กุ้งด่างอย่างนี้เท่าไหร่คะ จำราคาได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้ตั้งราคา
ไม่ได้ตั้งเลย อันนี้เอามาโชว์
ค่ะ
แต่ราคา
เขาที่เขาเรียกว่ากาแฟดริป
ในร้านไม่ราคาไม่แพงค่ะ
ใช่ไหมคะ
ราคาไม่แพงนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้ยังไงคะ
ก็สนใจก็เราก็จะขายของอยู่ในกลุ่มไม้ด่างพัทยาอยู่แล้ว
อ๋อกลุ่มไม้ด่างก็คือเข้าไปได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคนะคะก็ให้ดูภาพรวมนะคะสวยๆต้นไม้สวยๆแล้วก็คนสวยๆนะคะ
อ๋อ งั้นพี่เมย์ช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าจริงๆกาแฟดริปเนี่ยมันคืออะไรแล้วมัน
ขอบคุณนะคะ
มีจุดเริ่มต้นหรือว่าทำไมมันถึงเคยทำเองอ่ะพี่เมย์มันยากไหมอ่ะ
นี่คือ IG ก็คือร้านนี้ Facebook ก็คือร้านนี้เลยชื่อโบนาการ์เด้นนะคะหูอันนี้คือ
ใช่ โบนาการ์เด้น เป็นอะโลคาเซียค่ะ
ค่ะ
Dragon Scale ด่าง
อะโลคาเซีย dragon scale ด่างนะคะนี่ราคาอยู่ที่
อ๋อ เฮ้ยแสดงว่า
500,000 บาท
ปล่อยไปแล้ว
นะคะต้นนี้ปล่อยแล้วด้วย มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ
ใช่
อ่า
อันนี้ไฟเด็ก
ใช่ค่ะ เป็นไฟเด็กด่างเหมือนกัน
อันนี้ 40,000 ไฟเด็กด่างนะคะ 40,000 บาทนะคะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นหูช้างด่างขาว
หูช้างเหลือง โอ้เหมือนกันมาก หูช้างด่างขาวหมดเลยเหรอคะตรงนี้
นี่ไง ซึ่งวันนี้นะคะพี่เมย์บอกแล้ว
ใช่ค่ะทั้งดงเลยเป็น
โอ
ว่าพี่เมย์จะยอมให้เราเนี่ย
ฝูง้เลย
ต้นไหนราคายังไงเท่าไหร่มั้งคะเนี่ย
ไขความลับ แล้วก็ล้วงลึกในส่วนของเทคนิคและเคล็ดลับตรงนี้
ก็จะมีทั้งอย่างอันนี้นะคะ
ค่ะทีนี้ต้องถามพี่เมย์ว่าแล้วทำไม
โทษทีใส่เข้า
ที่เมืองไทยตอนนี้กาแฟดริปเนี่ย
ตัวนี้จะอยู่ที่ 150,000 170,000
โอ้ตัวนี้
มันถึงราคา
ใช่
150,000 170,000นะคะ
สูงกว่ากาแฟทั่วไป
โอ้อันนี้จะเป็นดงอัลโบหมดเลยนะคะ ก็จะมีราคาติดอยู่อันนั้น 9,000 นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ 9,000 เนาะ
ได้แล้วใช่ใช่
โอ้อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ 7,000 บาทนะคะ
ค่ะ เป็นโมจิโต้
เป็นโมจิโต้ เห็นมีแพนด้าด้วย
มี
ค่ะ
ทั้งถาดเลย
แพนด้าเต็มเลย ทั้งถาดอย่างนี้ ราคากระถางเท่าไหร่คะ
ต้องดูว่าขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นความเขียวความด่างอะไร
อ่า อ่า
ความด่างเยอะหน่อย
เงี้ย
สมมติเป็นต้นนี้
ใช่
ราคาอยู่ที่
ก็จะอยู่ประมาณ25,000เลย
อ๋อ ราคาประมาณ 25,000นะคะ อีพีด่างเหลือง
เป็นเบอร์สองใช่
เป็นเบอร์2อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ค่ะ โอ้โห
ตัวนี้ต้องดูแบบบางทีมันเป็นต้นใหญ่ต้น
เบ็ดเสร็จนี่ใช้เวลาหนึ่งแก้วอย่างพี่เมย์นี่ชำนาญแล้วใช้เวลาประมาณเท่า
อ๋อ
ยอดอะไรเงี้ย
ไหร่คะ
อย่างพวกนี้มันเป็นไม้ยอดก็จะราคาถูกหน่อย
อ๋อโอ้โห นี่คือที่มาหนึ่งอย่างแรกของราคา
ถูกหน่อยอย่างนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ก็จะอยู่
ที่มันสูงกว่ากาแฟ
กระถาง
ประมาณ
ทั่วไปแล้วมันมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะที่ทำให้
มี หลอด
200
ราคาสูง
แล้วด้วย 200 บาทนะคะ
อะไรเงี้ยใช่
อ๋อ โอเค
อืม
ก็ถ้าใครสนใจติดต่อ
ค่ะ
IG
โบนาการ์เด้นเฟซบุ๊ก
โบนาการ์เด้น Facebook ได้เลยนะคะโอเค
ใช่ ไม้นำเข้าทั้งหมด
ค่ะ
ไม้นำเข้าทั้งหมดเลย พวกนี้ก็คือไม้ทำนำเข้าหมดเลยใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ใจอยากจะลองดริปกาแฟ
สวัสดีค่ะ อันนี้ไม้ด่างซอกตึกนะคะอันนี้โค้
ทั้งคนที่จะทำทานเองที่บ้านหรือจะเป็นการเปิดโฮมคาเฟ่
โค้ชเดย์ครับ
ชเดย์นะคะ
เล็กๆพี่เมย์แนะนำยังไงเรื่องของตัวอุปกรณ์
ที่เราติดตามกันใน Facebook นะคะ โอ้อันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีร้านอะไรขายอะไรเท่าไหร่มั่งอย่างเช่นอันนี้มอนมินเท่าไหร่คะ
ค่ะ นี่นี่นี่ ด้านอยู่ด้านหน้านี้โอ้โห
อันนี้เป็นมอนมินตัวเดลิซิโอ
โค้ชเดย์
ค่ะ
ซ่าครับ
ค่ะ
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ3 ล้านครับ
อันนี้3 ล้านบาทนะ
3
ค่ะ
คะทุกคน
ล้านครับ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นภูฉลูด่าง
อ๋อ
ค่ะ
เจแปนครับ
เจ้าเครื่องนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เมย์
ตกเฉลี่ยใบละประมาณ 15,000ครับ
อันนี้ใบละ 15,000นะคะโอ้ 1 2 3ก็คำนวณไปเลยประมาณ
โอเค
ครับ
ค่ะ
45,000เนาะ
โดยประมาณครับ
แอบเห็น
ค่ะ
ก้านส้มด้วยข้างใน
อ๋อโอ้โหนี่ไงเก่งภาษาอังกฤษมากนะคะสุดยอด
ก้านส้มนี้
ก้านส้มก็ตกใบละประมาณ
<laughs> พี่เมย์มีแนะนำยี่ห้อไหนเป็นพิเศษหรือยังไงไหมคะ
80,000 บาทครับ
ตกใบละ 80,000 นะคะ อันนี้มีหลายใบมากเลยนะ
ค่ะ
ก็ใช่ครับใช่
คะ โอ้ก็นับราคาเอา 80,000 80,000 หลอดนี่นับไหมคะ
ใช่ ก็หลอดไม่นับครับ
หลอดไม่นับนะคะโอ้โห
ไม่นับครับ
โอเคอุ๊ยสวยมากๆเลย อันนี้ก็สวย
อันนี้เป็น Red Congo ครับเป็น philo red don ครับ
ค่ะ
Red Congo ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ250,000ครับ
ต้นนี้250,000นะคะอันนี้ก็ฟิโลใบเลื่อยด่าง
ครับผม ใบเลื่อยสีทองครับ
ค่ะ เอา
สี
ก็คือ
ไว้ไปทำอะไร
ทอง
ใบเลื่อยสีทองด่างครับ
คะตรงนั้น
โอ้
ไม่ใช่ตัวธรรมดาครับเป็นอีกเบอร์
อ๋อตัวปล่อยน้ำ
โอ้
หนึ่งซึ่งเบอร์นี้จะหายากกว่าในตลาด
เบอร์นี้หายากกว่า อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาประมาณ 120,000ครับ
อ๋อ
120,000นะคะอุ้ยต้นนี้ก็สวยมากเลยต้น
ครับเป็น ฉลุด่างเหลือง
ค่ะเขาก็จะ
ฉลูด่างเหลืองอย่างนี้
อื
เหลืองครับด่างเหลืองก็
เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ไง
ต้นนี้ก็ใบละประมาณ20,000ครับ
ใบละ20,000นะ อันนี้ก็ประมาณ 100,000พอดี
ค่ะ
100,000 ใช่ครับ
ใช่ไหมคะโอ้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ไม้ด่างซอกตึก
โอ้โห นี่คือพระเอก
ไม้ด่างซอกตึกครับ
สำหรับอุปกรณ์
ติดต่อโค้ชเดย์
หรือ
ที่ต้องมี
ได้เลย
Facebook โค้ดเดย์ครับ
มีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมไหมคะพี่เมย์
ค่ะ ถ้าเบอร์ติดต่อ
ก็ 063 464 6997
063 063 4646
997
997 นะคะเบอร์สวยมากเลย
ครับผม ครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ โอ้ยไซเลนอันนี้เซเลบริตี้ต้นนี้ราคาอยู่ที่
อยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทครับ
ค่ะ
1 ล้านบาทนะคะ โอ้โห คุณแม่1 ล้าน ดีไหม <laughs> แม่หัวเราะ อันนี้ก็เป็น
เนื้อเยื่อครับของน้องมาฝาก
ไม้เนื้อเยื่อ ของน้องๆที่มาฝากไว้นะคะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้ชื่อร้าน
โอ้ ลูกสองโอ้โหสุดยอดนะคะ
พัตตาการ์เด้นนะคะโอ้ฝากแนะนำร้านนิดนึงได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
นั่นคือแฟนหรือเปล่าคะ อ๋อมีทีมงานมาโอเค
แนะนำร้านนิดนึงค่ะ มีต้นไหน
สวัสดีครับร้านนี้ชื่อพัฒาบัณฑิตการ์เด้นนะครับ
วันนี้เด็กๆไม่ได้มาด้วย
ค่ะ
นี่ก็เป็น งานชั่วคราวที่เราจะ
โอเค ได้เลยนะคะ
มีไม้ฟอกอากาศไม้ด่างมานำเสนอขาย
สองอุปกรณ์นี้พอหรือยังคะพี่เมย์สำหรับ คนที่อยากจะ
ในวันงาน2วันนี้โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ มีเฉพาะแค่ในวันงาน2วันนี้เท่านั้นที่มาจัดกิจกรรม ปกติสวนอยู่ที่ไหนคะ
สวนอยู่พัทยาครับแต่ของเราเนี่ยจะเป็นพวก
สวนอยู่พัทยา
ค่ะ
ผักปลอดสารพิษ
อ่า
ผลไม้ซะ
อ๋อ
ที่
ส่วนใหญ่ แต่ก็คือไม้ฟอกอากาศนี่ก็ทำชั่วคราว
อ๋อ
แต่
เอาไว้สำหรับ
สามารถมาซื้อได้เรื่อยๆครับ
อ๋อ มาซื้อได้เรื่อยๆ อย่างไฟเด็กนี่คือชั่วคราวใช่ไหมคะ อย่างนี้ ไฟเด็กด่างเท่าไหร่คะ
ไม้เด็กด่างเท่าไหร่
อ่า
40,000
40,000นะคะ โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คือ
จะได้เป๊ะเนาะตามมาตรฐาน
บอนกระดาษ
บอนกระดาษด่างครับ
ด้วย
ด่าง
อันนี้ 5,000 ครับ
แล้ว
อันนี้ 5,000 บาทนะคะผู้ฉลูต้นนู้นนะ
ผู้ฉลูต้นนี้เดี๋ยวเราจะมีประมูลในงานนี้
ก็ได้ แต่ละวันก็น้ำหนักมือไม่เท่ากันอืม
อ๋อ เดี๋ยวมีประมูลในงาน อุ้ยไฟเด็กลายนั้นก็สวยมากเลย
ครับ
ก็ยังไม่รู้ราคา
อ่า
ผมให้39,000
39,000 นะคะ
เนาะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
สำหรับวันนี้ 39,000
ค่ะ
โอ้ แล้วก็มีหูช้างด่างเหลือง ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้เท่าไหร่เจมส์
55,000 ประกายดาวอะคะ
ค่ะ
20,000 ครับ
อืม
20,000นะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ยอันนี้ กระดาษดำ
บอลกระดาษดำ
ด่าง
อย่างพี่เมย์ก็คือ
เจมส์
กระดาษดำด่างนะคะอันนี้
เรียกว่าเป็นแฟชั่นในทองด้วย
บอลกระดาษดำ
วันนี้อย่างที่บอกคือเตรียมทีมมาเพื่องานนี้เลย
อันนี้ไซส์นี้ 200,000 บาท
พี่เมย์คะแนะนำนิดนึงอย่างตัวกรวยดริปหรือว่า dripper เนี่ยเห็นบอกว่ามีหลากหลายทรง
200,000 บาทนะคะโอ้ถ้าใครสนใจก็เข้าไปใน Facebook อันนี้ได้เลยนะคะ
ของครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้าน Let Me Go ใน Facebook ใช่ไหมคะ Let Me Go ใน Facebook นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ search ได้เลยอ่ะมาดูกัน อันนี้มีบอนกระดาษด่าง ขาวอย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
จะมี 2,300 1,800 แล้วก็ 3,700 3,700 จะเป็นจากชิ้นตาค่ะ อันนี้จะเป็นจากไข่ที่เราเก็บเองของต้นที่ร้าน
อ๋อ อันนี้ก็มีหลายราคาเลยสูงสุดก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช่
จากชิ้นตานะคะ แล้วก็มีเป็นพิโลใบเลื่อยใช่ไหมคะใบเลื่อยด่างโอ้
ใช่ค่ะใบเลื่อยด่าง
อ๋อ
ใบเลื่อยด่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
ก็จะมีตั้งแต่ 3,000 ถึง 5,000
3,000 ถึง 5,000 นะคะ
แล้วก็พาไลโซราคาเดียวกันเลย 3,500
3,500 นะคะ
ก็จะมีอัลโบ
เอาโบนี่ต้นเท่าไหร่คะ
ก็จะมี 8,000 9,500 แล้วก็ 19,000 ค่ะ
อ๋อเราจะได้รู้เนาะ
8,000 9,500 แล้วก็ 19,000 นะคะ อันนี้นะคะเอาโบนะคะ โอ้ไทคอนก็มีต้นเล็กๆ ไทคอนนี้
ไทคอน
เท่าไหร่เอ่ย
5,200 ค่ะ
5,200 บาทนะคะ
ถ้าพวกนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่ออันนี้เอามาเลหลังแล้วค่ะ
ไม้เนื้อเยื่อ อันนี้คือ
300ทุกกระถาง
300ทุกกระถางเลย
ใช่มีหลายอย่าง
โอ้ถ้าสนใจก็คือเข้าไปติดต่อใน
เลือกได้เลย
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องเรียนรู้
Facebook ด้านนี้ได้เลยใช่ไหมคะโมจิโต้ก็มี
ใช่
โมจิโต้นี่เท่าไหร่คะ
แต่เราก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
3,000 ถึง 3,500 ค่ะ
3,000 ถึง 3,500 บาทนะ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นกิฟต์ต่อ
คะ กิฟต็อกก็มีขายนะคะ
ใช่
เป็นแบบ
ใช่
ติดแบบนี้นะคะ
ก็เห็นความชอบไงแต่ก็มีความสุข
เข้ามาดูได้เลยนะคะ โอ้กิฟต็อก189 บาทนะคะ มีปุ๋ยด้วยปุ๋ย 390 บาทเอง
ค่ะพี่เมย์คะแล้วกรวยดริปนอกจากแบบกรวยไอติมมีแบบอื่นไหมคะ
โอ้อันนี้ก็มีนะคะโอเคได้ค่ะ ใครสนใจติดต่อไปที่ Facebook นี้เลยนะคะ Let Me Go นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่ก็ มีไม้แรๆเยอะเหมือนกันเห็นอันนี้คือบุษราคำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าดีไซน์เฉยๆถูกไหม
ใช่ครับ
บุษราคำต้นนี้
ครับผม
95,000 95,000
95,000ครับ
โอ้มี tricolor ด้วย tricolor นี้อยู่ที่ 28,000 นะคะ แล้วก็อันนี้อัลโบใช่ไหมคะ
โบครับ ใช่ครับมัน
อัลโบต้นนี้อยู่ที่ 23,000 แล้วต้นนี้ล่ะคะ
ค่ะ
ต้นมิ มอนด่างมิ้น
มอนสเตล่ามินครับ
อ่า
เท่าไหร่คะ
350,000ครับ
350,000นะคะ ชายทนก็มี3ต้นเลย มอนเหลืองก็มี 22,000ร้านนี้
น้ำก็ไหลช้า
อู้สวยมาก อันนี้ก็มีมอนกระดาษนะคะ 1,900 อันนี้เป็นอีพี
โอ้โห
มาเบิล
มาเบิลครับ
ลึกมากเนอะ
มาเบิลนี่ 25,000นะคะ
ค่ะ งั้นแปลว่าจริงๆที่พี่เมย์บอกว่ากรวยดริปที่เป็นมีอากาศข้างบน
ฟูระเบิดด่างเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ 3,000ถึง 4,000 บาทเนาะ
มันก็จะส่งผลถึงเรื่องของ
ร้านนี้ถ้าสนใจติดต่อได้ที่
การไหลของน้ำนะคะ
สวนคุณโชครับ
สวนบุญโชนะคะ
ครับผม ชื่อเพจสวนคุณโช
Facebook
ใช่
เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
อ่ะ
0908966881 ครับผม
เนาะ
696
<laughs> พี่เมย์แล้วอย่างตัวของ
8966881 ครับผม
6881 นะคะ
water
ครับผม
โอเคขอบคุณนะคะ
dripper ก็คือแรง
ครับ
อันนี้นะคะร้าน
ค่ะ
Facebook นี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ
มิลคอนเฟคติกอย่างนี้เท่าไหร่คะ
6,000 บาท
6,000 บาทนะคะโอ้ยอันนี้ต้นนี้สวยมากเลยไม่เคยเห็นอันนี้คือต้นอะไรคะ
ตัวนี้เป็นเจดซาตินด่างค่ะ
อ
อ๋ออย่างนี้เท่าไหร่คะ
ืมนี่ไงเพราะฉะนั้นคำถามนี้ตั้งใจฟังให้
ตอนนี้ 50,000 ค่ะ
50,000 บาท
ดีนะคะทุกท่าน
ใช่อันนี้มี
นะคะ
พี่เมย์
สองใบแล้วค่ะ แล้วก็มีหนึ่งหลอด
อยากรู้ว่าจากประสบการณ์กี่ปีนะคะที่พี่เมย์แบบ
แล้วก็มี tricolor ด้วย tricolor นี่เท่าไหร่คะ
เริ่มเข้ามาสู่วงการกาแฟ
30,000
ค่ะ19,000
อันนี้19,000นะคะอันนี้ 30,000นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกคน
ค่ะ
อุ้ยสวยมากอีพี marble ป่ะคะ
8 ปี
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์ของพี่เมย์ 8 ปีอยากจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคลึกๆของพี่เมย์
ต้นใหญ่นี่เท่าไหร่อะคะ 40,000แล้วต้นเล็กอะคะ 30,000 บาทนะคะ
ที่ทำให้กาแฟหนึ่งแก้ว
โอ้อันนี้หมื่นเท่าไหร่นะ
มีเสน่ห์มากๆอร่อยมากๆแล้ว
อันนี้ 14,000โอ้ราคาดีมาก
มันดีที่สุดอะพี่เมย์คิดว่ามันมีปัจจัยอะไรสำหรับตัวพี่เมย์นะ
นี่ปูสลุอินโดป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มันทำให้
เท่าไหร่คะอย่างนี้
ตัวนี้ 3,000 ค่ะ
กาแฟแก้วนั้นมีเสน่ห์
อันนี้ 3,000 บาทนะคะทุกคนโหฟาโลต้นยักษ์นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
46,000นะคะถ้าใครสนใจก็คือติดต่อที่
ค่ะ
Facebook นี้ได้เลยนะโอเคขอบคุณนะคะ
อื มค่ะไม่ยังไม่มาเพราะว่าเรา
อันนี้พี่อะไรคะ
พี่ประวิทย์ครับ
ใช่ไหมคะ
พี่ประวิทย์นะคะวันนี้พี่ประวิทย์พามาดูร้านนี้คือไม้แรเยอะมากปกติลูกค้าบอกไม่ได้เอาไม้แรมา
ใช่ครับ
วันนี้เอามาเต็มขอพาไปดูพินนาคด่างก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ดูราคาครับน่าดู
พินนาคด่างปกติอันนี้เลี้ยงสะสมหรือว่าเลี้ยงอะไรเลี้ยงมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ อ่ะ เลี้ยงมาเรื่อยๆครับ
อันนี้พินนาคด่างอยู่ที่
120,000
120,000 120,000นะคะโอ้อันนี้ มอนเหลือง
หมอนเหลือง
50,000ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
50,000นะคะมอนเหลืองนะคะนี่คือสวยมากนะคะ โอ้แล้วก็มีดงประกายดาวต้นใหญ่อย่างนั้นคือต้นเท่าไหร่คะ
อืม
และหลังจากนั้นเราก็จะ
อันนี้ต้นแม่ครับต้นแม่พันธุ์พวกนี้
ใกล้จะได้เวลาแล้วนะคะตอนนี้ 1 นาที 25 วิแล้ว
ก็คือต้นแม่ไม่ได้ขาย
ใช่ครับ
ตั้งแม่ไว้
จะ ได้ชิมแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นแม่ของพวกนี้หมดเลย
คุณแม่บอกจอง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะต้นนี้ก็สวยมากต้นนี้ก็แม่เหมือนกัน
ด้านนี้โอเคโอเค
อ่า
นี
ลูกจากต้นนู้นมานะครับ
่
อ๋อลูกจากต้นนี้มาโอ้โหเขาสวยกว่าอีกเนาะ
ใช่
อ๋
ใช่ครับมันออกกาย
เพราะว่าออกกลายเยอะๆอย่างนี้ขายไหมคะ
อ
ค่าขายครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงแล้ว
ขายเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ 60,000 นะ
มันก็ค่อยๆแบบว่าที่พี่เมย์บอกว่าข้างในน้ำไหลเร็วใช่ไหมคะ
อันนี้ 60,000 บาทนะคะอุ้ยนั่นใบใหญ่มากเลี้ยงกี่ปีคะเนี่ย
เกือบ2 ปี
2 ปีเนาะ
ในตัวของ dripper
โอ้อันนี้อะคะอันนี้ขายไหม
นี
ค่าขายครับ
่มาแล้ว
อันนี้ก็ขายอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้55,000
อันนี้55,000นะคะ โอ้แล้วอันนี้อะคะ
มาตามได้เลยครับ
โอ้ราคาอันนี้ 32,000หันมาดูตัวนี้ดีกว่าแรมาก
แล้วกาแฟที่อยู่ในนี้เอาไปทำอะไรได้อีก
จันดำด่างต้นนี้เท่าไหร่คะ
ตั้งไว้อยู่ 1,500,000ครับ
สครับสครับ
อันนี้1,500,000 ต้นนี้อะคะ
เออ
อันนั้น90,000 ครับ
สครับกาแฟ
ต้นนี้
ไม่ 900,000
แล้ว
90,000
900,000
จะนุ่มด้วย
ใจเย็น 90,000มีเงินในบัญชีไหม90,000
เรียบร้อย
โอเค สูญหายไปตัวหนึ่งอันนี้นะคะบุษราคำต้นนี้ราคา
เราจะ
450,000ครับ
เดี๋ยวพี่เมย์จะบิวน้ำ
450,000 นะคะลดได้อีกไหมอะ
อื
บิดกรีด
เต็มที่แล้วอ่ะ
เต็มที่แล้วนะคะ
อาจจะลดนี้ได้นิดหน่อย
โอ
ถ้าใครอ้ยากซื้อก็มา
มาคุยกันหลังไมค์โอ้ยอยากได้อะขอเก็บเงินก่อนนะคะต้นนี้คือสวยมาก
อ่าได้
อันนี้170,000ตะกี้เห็นราคาอยู่แวบๆนะคะ อันนี้ก็ด่างมิ้นท์อันนี้ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้องดูราคาติดตามทีหลัง
200,000 280,000
ครับผม
โอ้อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
นี่220,000
อันนี้220,000ใบเดียวเป็นไม้ต่อ
ใช่ครับ ใช่เป็นไม้ต่อ
นะคะอันนี้ก็ประกายดาวกลายเท่าไหร่คะ
ตอนนี้25,000
25,000ถ้ามีคนสนใจติดต่อพี่ได้เบอร์อะไรคะ
083
083
438
438
3654
3654 นะคะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ ไม้ด่างกลางเมืองพัทยานะคะ ที่จัดกันวันนี้นะคะ ต้นไม้สวยๆเยอะมากๆนะคะได้มีไลฟ์สดสตรีมมิ่งนะคะฝากเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะ ในวันเสาร์นะคะแล้วคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะตัดต่อลงให้นะคะ ในวันอื่นๆนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักค่ะบ๊ายบายค่ะ